สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่นะครับ ประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาจัดพิเศษนะพี่นะ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ปิด กี่อาขออนุญาตบวกค่าส่ง <coughs> บ้านละห้าสิบบาทนะพี่นะปิดกี่องค์ก็ช่างบวกค่าส่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ปิดห้าองค์ ส่งฟรี นะครับถ้าปิดห้าองค์ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมถ้าปิดหนึ่งองค์สององค์สามองค์ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะวันนี้มาจัดพิเศษนะครับสองร้อยบาททุกรายการพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับวันนี้ราคาเดียวยาวๆเลยนะครับผม สองร้อยบาททุกรายการนะครับสองร้อยบาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่บวกค่าส่งห้าสิบบาท รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งเป็นรูปหล่อรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อคล้ายนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สอง เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อโบราณ รายการที่สองนะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่สามอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ นะครับพี่ รายการที่สาม นะครับไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่เป็น แหวนนะครับพี่เป็นแหวน ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่สี่ เป็นแหวนไม่ทราบที่ นะครับ วงใหญ่นะพี่นะวงใหญ่นะครับสวมนิ้วชี้ผมได้เลยนะพี่นะ รายการที่สี่นะครับรายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับเป็นหล่อโบราณ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมรายการที่หกนะครับ นี่ครับใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจง รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง รายการที่เจ็ด ด้านหลังมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ รายการที่แปด รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็นปิดตาสามเกินนะครับพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัด รายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบนะครับ ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะครับรายการที่สิบ ก็ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับพี่วันนี้วันทำงานนะครับมาพบกันช่วงเช้าๆนะครับผมมา ส่องพระกันนะครับพี่เช่าไม่เช่าไม่ว่ากันนะครับพี่เข้ามาดูมากดไลค์กดแชร์ให้กันก็ยังดีนะครับผม สองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่นี่ครับ ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะปิดห้าองค์ส่งฟรีนะครับห้าองค์ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับองค์ละสองร้อยทุกรายการ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้าย ปีหนึ่งสามนะครับวัดพับพาชัย รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รายการที่สิบสามนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองหนึ่งนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยม รายการที่สิบสี่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับสองสี่หกเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับพระปิดตาวัด ไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์รอยจานเต็ม รายการที่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สิบหก เป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้ว นะครับเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัดรายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ด ไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นสามเกอ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปด เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่สิบแปด ด้านหลังมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับปิดตายันยุ่ง เนื้อโลหะรายการที่สิบเก้า มีเลขเด็ดเลขอะไรแนะนำกันได้ <coughs> นะครับพี่มีเลขเด็ดเลขอะไร แชร์หากันได้นะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเป็นพระอ่านาคปก เป็นเนื้อชินนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้า รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามปิดตายันยุ่ง รายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์เก้า รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรายการที่ยี่สิบห้า ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ สองห้าสองศูนย์ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรายการที่ยี่สิบหก หลังยันหนุมานปีสองหนึ่งนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระโพธิสัตว์พังพการ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหล่อหลวงพ่อแดงนะครับปีสองห้าศูนย์สามรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นเนื้อโลหะ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมเป็นองค์พระพิฆเนศไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเป็นพระชัยนะครับรายการที่สามสิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระอุปคุต นะครับพี่เป็นพระอุปคุต รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองเหรียญอาหลวงพ่อเปี่ยม รายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นอ่าหลวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งสองนะครับเนื้ออันปาก้า รายการที่สามสิบสี่นะครับผม รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบหก เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดเป็นพระชัยองค์เล็กนะครับรายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหล่อครูบาศรีวิชัย นะครับ รายการที่สามสิบเก้า เหรียญหล่อครูบาศรีวิชัยนะครับ สองสี่แปดสอง รายการต่อไปรายการที่สี่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน <coughs> ขออภัยครับ รายการที่สี่สิบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟ รายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญอายุยืนนะครับเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรี ปีหนึ่งเจ็ด นะครับรายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไป รายการที่สี่สิบสาม หลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขันรุ่นหนึ่งเนื้ออันปาก้า รายการที่สี่สิบสามนะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสี่ เหรียญหลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ขาววัดหลักสี่รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รายการที่สี่สิบห้านะครับ สองสี่แปดห้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกนะครับผมไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่สุข รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับหลวงปู่สุข รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดพระปิดตาห้วยจระเข้นะครับ รายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับรายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุข รายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ด ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับปิดตาห้วยจระเข้อีกหนึ่งองค์ รายการที่ห้าสิบสอง รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะครับเป็นเหรียญปลาตะเพียนหลวงพ่อจง รายการที่ห้าสิบสาม รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะครับพระปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่ห้าสิบสี่นะครับ เนื้อเมกสิทธิ์เมกพัทนะครับผมรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่ห้าสิบห้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ห้าสิบหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดเป็นเหรียญนางกวักหลวงพ่อแจ๋นะครับ รายการที่ห้าสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ไม่ทราบที่ นะครับ รายการที่ห้าสิบแปด ไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบเก้า รายการที่ห้าสิบเก้าเป็นพระพิฆเนศ รายการที่ห้าสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่หกสิบนะครับไม่ทราบที่ รายการที่หกสิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อทองสุข นะครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าสอง รายการต่อไปรายการที่หกสิบสองเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รายการที่หกสิบสอง รายการต่อไปรายการที่หกสิบสามนะครับเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นหนึ่ง รายการที่หกสิบสาม รายการต่อไปรายการที่หกสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับรุ่นพิเศษรายการที่หกสิบสี่ ปีหนึ่งเก้านะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบห้า เป็นเหรียญรอห้านะครับรายการที่หกสิบห้า รายการต่อไปรายการที่หกสิบหกนะครับเป็นฤาษีบทยา ไม่ทราบที่ นะครับรายการที่หกสิบหกเป็นเนื้อโลหะนะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด พระปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่หกสิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบแปด เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกรายการที่หกสิบแปด รายการต่อไปรายการที่หกสิบเก้าเหรียญหลวงปู่ทวด ปีสองห้าสองศูนย์นะครับรายการที่หกสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะครับเหรียญอาหลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมน รายการที่เจ็ดสิบ นะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อนายนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการที่เจ็ดสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบสองเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย สองสี่แปดสอง รายการที่เจ็ดสิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม รายการที่เจ็ดสิบสามเป็นพระชัยองค์เล็กนะครับเป็นพระชัยวัด รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ช่วง รายการที่เจ็ดสิบสี่ งานยกเครื่องบนอุโบสถวัดบางแพรกเหนือนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะครับเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการที่เจ็ดสิบห้า รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกเหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่เจ็ดสิบหก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เหรียญปฏิมากรมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับ สองสี่เจ็ดเก้ารายการที่เจ็ดสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอ นะครับธรรมวิตโกเจ้าคุณนอปีหนึ่งสาม รายการที่แปดสิบนะครับผมรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้แปดสิบรายการนะครับจัดพิเศษสองร้อยบาททุกรายการนะครับผมมีเก็บมีบริการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ปิดห้าองค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับผมห้าองค์ หนึ่งพัน จัดส่งให้ฟรีนะครับพี่แต่ถ้าปิดไม่ถึงนั้นผมขออนุญาตเก็บค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะพี่พี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นหวยกันต่อตอนเย็นนะพี่นะวันนี้นะครับ ก็มีเลขอะไรในใจเลขเด็ดเลขอะไรแชร์มาบอกกันได้นะพี่นะนะครับผมขอให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่กันทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ